เรื่องของพระเอกค่ะ
ค่ะเข้าประเด็นค่ะ
ข้ามประเด็นค่ะกับหน่องค่ะ
เรื่องของพระเอกค่ะเมื่อกี้พระเอกในซีรีส์แล้ว
อันนี้คือเราคบกับเขาจริงไหม
เฮ้ย
ไม่
ไม่อ้อมเลย
โอ๊ย
พี่เดินผ่านมาพี่ได้ยินเขาถามมาพี่เลยถาม
เออเออเออ
อุ๊ยแล้วเราไม่มีแบบไม่มี choice ให้หนูเหมือนตอนสัมภาษณ์ลุงบอยปกรณ์เลยเหรอ
ไม่
ไม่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 
แบบพยักหน้าพยักหน้า
เอาแสดงว่าเราก็ดูดิ
เราก็ต้องดูมีชื่อเราไง
อ่ะไม่อย่างนั้น บอยบอกว่าก็แพรวาก็สนิทกับพี่หน่องแต่ว่าให้ไปถามเองว่าเขาสนิทกันมากแค่ไหนแต่สนิทแน่นอนอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาพยักหน้าแล้วด้วย
พี่ขยับมาแล้วนะคำตอบพี่กดมาให้แล้วนะ
<laughs> ค่ะก็สนิทกันค่ะสนิทกันจริง
เออ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
จับพัดจับผูสนิทกันได้ยังไงอ่ะ
ไปเจอกันยังไงคะเออ
โควิดก็ไม่ได้เจอกันมันไปเจอกันยังไงเหรอ
<laughs> คือจริงๆรู้จักกันอยู่แล้วค่ะเคยไปทำงานด้วยกันที่เกาหลีค่ะ
ค่ะ อื
เออ
ม
ก็คือสานสัมพันธ์มาตั้งแต่ตอนนั้น
อุ๊ยไม่เลยค่ะเพิ่งมาเริ่มอุ๊ย โอ๊ยเก็บไว้
ไปไหนเมื่อไหร่ล่ะ
<laughs> สัมภาษณ์ที่เขาวันที่ 13ไหมคะ
เออ
อ้าวทำไมเรารู้ว่า
อ๋อทำไมเรารู้หมดเลยคะว่าเขาจะไปไหน
แสดงว่าเราไปกับเขาเหรอไปบ้านเขาเหรอ
อ๋อแสดงว่าคุยกันแล้วว่า
ไม่เรารู้ว่าพี่ๆจะไปค่ะ
เราไปขึ้นทำบุญบ้านเขา
เราไม่ว่างค่ะ
เออ
แล้วเริ่มคุยมานานหรือยังคะกับพี่หน่อง
ก็ สักพักหนึ่ง
อืม
อืม
เริ่มคุยนี่เริ่มคุยแบบว่าในสถานะไหนเอ่ยแฟน
ค่ะ
พี่ชายหรือว่า
แฟน
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะโอ้ยเรื่องสถานะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่หน่องที่13นะคะที่สตูดิโอคุ้มแน่ค่ะ
แต่พี่บอยเขาบอกว่าดูเหมาะกับน้องดีคำ
เออ ใช่
เออ
นี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงเขาแบบคิดยังไงทำไมถึงบอกว่าเหมาะ
อ่ะเรียกลุงที่สนิทมากเลยเนี่ย
หมายถึงว่าพี่บอย
ใช่ใช่หนูเรียกเขาว่าลุงเพราะว่าเขาแบบพอหนูรู้อายุจริงเขาหนูก็ก็ควรจะเป็นลุงนิดนึงอะไรอย่างงี้
อืมแต่เขาค่อนข้างที่จะเปิดรับเรานะฮะครอบครัวเขา
พี่บอย
ก็ค่ะเคยไปเจอ
เราคุยกับเขารู้เรื่องไหมครับ
ค่ะ
กับน้อง
กาหน่อง
<laughs> ก็มีรู้บ้างไม่รู้บ้างบางทีค่ะ
ค่ะ
เออ
คือ
เออ
มันไปคลิกกันยังไงแพรวาว่าบอกเออ
หลายคน
เออ
มันคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาเป็นคนตลกค่ะคนตลกหนูรู้สึกว่าเออจริงๆเราก็ชอบคนตลกนะ
ค่ะ
อันนี้คือวิธีจีบของเขาเหรอ
อันนี้
ตลกเขาใส่
ก็ไม่ ไม่เชิงหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันมีสัญญาณอะไรว่าเขามาจีบ
แต่เขาก็มาเมน บ่อยนะคะในไอจีเราอะไรอย่างเงี้ยเกือบทุกรูปเลย
ใช่ใช่ค่ะ เวลาลงรูปอะไรที่แบบชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาจะ
อุ้ย
แบบมาเมนซะหน่อยอะไรอย่างงี้
เลือกลูกด้วย
แบบเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยอะไรขนาดนั้น
ห่วง เหมือนแสดงความห่วง
ก็คือห่วง
เออห่วงหรือเปล่า
ไม่ ลองไปถามเขาดูนะคะหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หนูก็ต้อง เล่นแบบอ้าวค่ะเบาแล้วแล้วก็เราก็ต้องเล่นต่อไปก่อน
นี่เหมือน puppy love เลยเนอะ
เนาะเออ
ส่วนใหญ่เราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
เราคุยเรื่องอะไรโอ้ยคุยหลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเรื่องเกมเยอะค่ะเรื่องเกมเรื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มารู้ตัวตอนไหนว่าเขาจีบ หรือเราจีบเขา
เขาอุ้ย
เฮ้ยผู้ชายต้องจีบ
เขาจีบเราสิเอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเราจีบเขาจีบเราแต่ว่าลองไปถามเขาดูว่ายังไง
เออ
เออแล้ว
แล้วอ้าวเขาจีบเราแล้วเราโอเคไหม
ตอนนี้ยัง
ก็คือจริงๆมันมีสถานะแต่ว่าลองไปถามเขาดู
ว้าว
อยากให้ผู้ชายพูดก่อน
เบื่อการหาอีเวนต์ให้เนี่ย
เอาหนูไปเจออยู่แล้วนี่13 อ่ะ
แต่เรียกว่าเราก็ดูเขาอยู่คุยกับเขาอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรียกสื่อให้กูแล้วล่ะ
ถ้าเขาเรียกว่าแฟนเราก็แฟนเลยไหมฮะ
เขาว่ายังไงก็อย่างนั้น
อ่ะพยักหน้าก็ได้
อืม อืม ก็ลองไปถามเขาดูก่อนลองถามเขาดูก่อนค่ะ
อย่างนี้คือเราก็เจอทั้งเฮียบอยเจอทั้งวันใหม่แม่หมดแล้ว
ใช่ค่ะใช่
เจอคุณแม่และคุณแม่
เป็นยังไงบ้างกับครอบครัวนี้
เจอแล้วค่ะ ก็วันนั้นไปทานข้าวด้วยกันค่ะแล้วหนูเหมือนหนูเป็นเพื่อนหนูเหมือนแบบเป็นเพื่อนวันใหม่ <laughs> วันใหม่อะชวนเล่นทุกอย่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะ
เป็นเพื่อนวันใหม่
ค่ะ
นั่งข้างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมกับคุณแม่ล่ะคะ
อย่างคน
มีหลอกถามกับวันใหม่ไหม
คุณแม่เป็นไงบ้าง
หลอกถามเลยวันใหม่
มีหลอกถามวันใหม่ไหมว่าเฮียหน่องเป็นยังไงบ้างเพราะเฮียหน่องเป็นคนค่อนข้างตามใจวันใหม่
อุ้ยไม่ตามใจนะ คือพี่ชายอะดุทั้งสามคน
แล้วคุณแม่เอาไว้ไง
อืม
คุณแม่ก็โอเคค่ะคุณแม่ก็แบบชอบแบบชวนไปทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ก็ไฟเขียว
อืม ไม่ใช่เอาแล้ว
นั่นน่ะสิหนูฝากถามหนะคะวันที่13
เออ
หนูก็อยากรู้ ค่ะ
อย่างคนอื่นเข้าใจ
เกรงเกรงไหมคะ
ว่าเราแบบเราเป็นแฟนกันเราก็ไม่ติดใช่ไหม
ก็
อ่ะนี่ก็เข้าใจนะ
อุ้ย
ถามมาตั้งนาน เข้าใจแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ค่ะ
ข้าคำถามใหม่
เออ
อืม
ค่ะคำถามอะไรเนี่ย
ค่ะที่พี่เข้าใจ
เป็นแฟนกัน
เหรอ
หมายถึงว่าถ้าคนอื่นเข้าใจ
ตีความมา
ว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้ตอบว่าสถานะไหนค่ะ
เออ
เออ
แสดงว่าเดี๋ยวถ้าเขาตอบวันที่13เรากลับมาตอบอีกทีหนึ่งได้เลย
เดี๋ยวหนู ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูคิดหัวข่าวไว้ให้แล้ว
อันไหนลองภาพสิลองภาพลองภาพ
ไหนลองไหนลองไหนลองภาพลงมาสิ
แพรวารับสนิทหน่อง โบยถามสถานะฝ่ายชาย ประมาณนี้ได้ไหมคะได้ไหม
ชอบโวย ชอบโวย
เออวันนี้ได้วันนี้ได้
โบยโบยโบย
เออเออ
อ่ะ
แต่ถือว่า happy ใช่ไหมเท่าที่คุย
เนาะกับความรัก
happy ค่ะ happy
กันมา เขาดูแล take care ดีไหมคะ
ดีค่ะ
อืม
เฮ้ยพี่ต้องนี้ด้วยเดี๋ยวหนูเขินนะเอ้ยโอเค
มี มีทริปไปไหนอะไรยังไงกันไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเหมือนพอหลังจากช่วงงานไม่มีช่วงนี้หนูอัดแน่นมากๆแทบจะทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องเวลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
เรื่องอายุไม่มีปัญหาใช่ไหม
เออไม่มีค่ะแต่ว่าสัก8 ปีแล้วแต่ก็ไม่มี
โอ้
เขาค่อนข้างแบบหัวใจเด็ก
เอ้ย
ดูแบบวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะมีมุมแบบแก่ๆบ้างเล็กน้อย
เออ เราตั้งใจศึกษาเนอะ
ศึกษาข้อมูล
นิดนึงก็ต้องเราก็ต้องศึกษานิดนึงเราก็อายุ25แล้วนะ
อืมแต่ครอบครัวเราเป็นไงคะเจอพี่หน่องยัง
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
อืมเขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็โอเคค่ะเขาก็ถามตอนแรกเขาก็ถามพี่แหละว่าเออแบบ
ว่าใคร
ไม่ห่างไปใช่ไหมอะไรเงี้ยเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
อืม
โอเค